ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 7899 Channel เองสั่งไว้นะว่ามาโอเคมาวันนี้นะเมื่อนะก็เรามีอยู่ในเวลา ตี 3:44 ดูว่า ใช้ได้นะจนจะเช้าเนี่ยเดี๋ยวจะไปหาอะไรกินวันดีนะ <laughs> ข้าวเช้าต้องเข้าละมา ขอเอาสัก เบ็ดอะไร10ดีกว่าไหม10โอเค ปักเลยดีกว่ามาโอเคมาพลังออโต้50มายาวๆไปนะก็นะลองมาลองในสูตรนี้ดูละกันเนาะ ในทุน777ในออโต้50ดูดีจะ work หรือเปล่านะไม่รู้ต้องดูเอา เงียบเกิน <laughs> ลงที่668แล้วบอกมาได้จังหวะนี้คูณ4มา ขึ้นมา700เหมือนเดิม ได้อยู่ มันก็เอาอยู่เว้ย ทำมันเล่นนะเนาะ คูณ2ก็บอกมา เอาละ ใช่เลย ไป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  โอ้โห มาแล้วไปพัดลมฮาตาริเย็นชื่นใจช่ำๆมีไหมอีกสักที62 บาทแล้วก็1 บาทนะคอมโบนี่ก็พออยู่พอกิน อาจจะไม่เยอะมากแต่ก็ไหลได้โอเค ตอนนี้ก็ผ่านมาได้ครึ่งทางนะครับของตัว50เหลือแค่20รอบมา มา ขอให้มันอย่าเข้าเนื้อเยอะเกินไปนะเมื่อนะ ตัว50แต่จะว่ามันไม่มีคอมโบหนักๆเลยเหรอ <laughs> มีแตกเรื่อยๆแต่ว่าจ่ายน้อยเพื่อนนะ57 บาทนี่มาสมประมาณนี้ แม่จะพุ่ง โดดสักแค่ไหนเนาะ11 รอบสุดท้ายแล้วเพื่อนนะก็จะหมดแล้วมา เอาให้หมดเอาให้หมด หมดไม่หมดไม่รู้ ขอให้เงินหมดก็พอแค่นั้นแหละ ยังไงโอ้ย คูณ2ได้อยู่อะยังเหลือแค่3เปิด มาเขาเหลือที่600นะครับตอนนี้ มาดิ หมดแล้วก็หมุนเองดิ รอเลยนะโอ้โหเพื่อนมาแล้วไงคูณ2ตรงนี้ มาหรือเปล่า มาหรือเปล่าคูณสิจ่ายน้อยไปนิดนึงอะ เราที่500นะครับมาพัดมา โอ้โหคอมโบไม่ค่อย work เท่าไหร่ครับเพื่อนนะ มันแบบมันไม่ต่อเนื่องอะ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ มา เอาหน่อยแล้วกัน คูณ4มาอีกครั้งหนึ่งก็เอาหน่อยแล้วกัน มาสิ มาสิโอ้โห สักทีว่ะนานๆจะมาทีคูณ6นี่ โอ้โหยังไม่หมดเครวยนี่โอ้โห500เพื่อนๆมาแล้วครับผม มันมาแล้วครับจังหวะนี้ ของดีทีเด็ด สักทีเว้ย <laughs> สักทีสักทีเหอะเว้ยโอ้ย scatter มีลุ้นด้วยเพื่อนๆมา อะไรจะเกิดมันต้องเกิดไว้ ขอยได้ขอยโดนขอยเข้า เข้าเส้นเข้าไส้ 1,700แล้วเมื่อกี้ สุดจริง โทรมาเยอะมากเข้าเยอะมาก เนาะ ตอนนี้อยู่ที่ 2,300 น้ำเงินนะ ก็ถือว่าสุด แล้วก็อยู่ไม่อยู่แล้วบอกมา <laughs> ไป จัดกันไป โอ้จัดกันไป เบ็ด10ยาวๆนี่ก็พอได้อะไรกันอยู่ ได้เดือดได้อะไรกันอยู่เนาะ อันนั้นละ โอ้โหคูณ2น้อยไปนิดนึงเหรอ เดี๋ยวสักหน่อยค่อยเพิ่มเป็นดีกว่า ดูเชิงก่อน อยากให้มันเข้าโหดไปเลย มา เอาสิ โอ้โห เงียบเลย พอแตกเสร็จเงียบเลย ไม่มาไม่เข้าไม่เอาทรง <laughs> จริงๆจำเพื่อนนะ มันจะไม่มาก็นะ ไป มาแล้วไง คูณ2พลังซูชิเอาแล้วไง เนี่ยคอมโบมันไม่ยาวนะเพื่อนนะ คือมาแป๊บเดียวมันก็ไปอ่ะ โอ้โห คูณทำไม ตอนนี้อยู่ที่ 2,000 ต้นเหมือนเดิมนะ เผื่อน่าจะลงมาละ แต่ก็ต้องมาลุ้นเราจะช่วยมันหน่อยเพราะเบ็ด30ละ เดี๋ยวมันจ่ายแบบโหดๆ ถ้าเบ็ดนี้ยังไม่มาเดี๋ยวเพิ่มมาอีกเลย ดูก่อนมันก็ต้องมาสักดอกแล้วเว้ย มันจะเงียบขนาดนั้นเลยเหรอ มีลุ้นอยู่ มีลุ้นอยู่ไอ้แดง75 บาทน้ำเพื่อนนะ ได้ไม่เยอะแต่ว่าได้อยู่อ่ะ 1,800วันนี้ซูชิเน้นๆนอน180เอามาแล้วครับท่าน โอ้ มาแล้วครับท่านโอ้ยังไม่มีดอก นะ เยี่ยมเลยมา12 บาทนะผม1,400โอ้โหลงจากมากสุดก็ประมาณ 2,300 หรือเปล่าเนาะ โอ้โหเหลือพันต้นๆอะ รอดไหมเนี่ยเบส30โอ้สักทีวะ มาบอกแล้วไม่เพิ่มเฮ้ยไม่มาผมจะเพิ่มเบ็ด เอาสักน้อยๆว่า60มันได้เยอะไปเอาไหม auto หน่อย auto แก้มือไหม โอ้โห จะหมุน ครบ auto เนี่ย <laughs> กลัวมันดูดก่อนนะ เอาสิ ออกมาสิ ก็มาสิเครวย ไลท์มันจบครบสูตรแตกโบ๊ะหนึ่ง80 บาทนะเพื่อนนะ คูณ6แตกอีกหนึ่งทีเอาออกมา120 บาท อีกที scatter มีลุ้นยังไง ยังไงสิยังไงบอกไม่ดีดี สักที มาว่ะโอ้โหได้เวลาเฉิดฉายแล้วเพื่อน มา จังหวะนี้ก็ต้องเอากันหน่อยแล้วแหละ เยี่ยมเลย แน่ ฮะแน่ คูณ6นอ500คืนสู่เกมครับ จังหวะนี้โอ้โห scatter ฟรีกว่าจะมานะดีเดินมา bet 50พอดี แต่ไปค้างอยู่ bet 30ผมว่า น่าจะไปไม่รอดนะดูจากทรงแล้ว เห็นแล้วท้อผมบอกเลย เอาหน่อยไป คูณ12นะยังเหลือ4เปิด มันต้องได้สักทีแล้วเว้ย สักทีไม่ต้องสักทีมันดีขึ้นเลย คูณ18แล้วครับตอนนี้คูณ20ไม่เกินถุยมันเกินเอื้อม <laughs> มา มันเริ่มหัวมันเริ่มร้อนนะมันเลยพูดแบบตะกุกตะกักไปหมดเลยจังหวะนี้โอ้โห2,400เอาละ โอ้โหกว่าจะมาให้ โอ้ก็ถือว่า โอ้โหรอนานมาก <laughs> จบไว้ครับโอ้ scatter เกมรอบนี้ได้มาที่ 3,400 นะเมื่อนะ เอาหน่อยเว้ย ก็เอาหน่อยเว้ย คูณทำไมวายมา โอ้โหไม่มีต่อ เอาให้หมดแค่ auto นี้ได้ป่ะเนาะ เดี๋ยวดูก่อนมันจะได้อะไรดีๆป่ะวาย2ตัว ซูชิโอ้ยคูณ2มาถูกน้ำดูมาด้วยคูณเข้าไปโอ้ย254 บาทน้ำเพื่อน มาโหดเลยเว้ย ยังเหลือ10เปิดขึ้น 5,000 เอาละไงหวานๆเรา 4,900 เอาขึ้นสัก 5,000 ได้ไหม3เปิดสุดท้ายเนี่ย เอาคูณ4มีลุ้น นะครับผมมา แต่ยังไม่ถึงมาเครวยแถวแรกมา ได้ลุ้นเลยโอ้โห ไม่เข้าเว้ย ไม่เป็นไรมา80 บาท10 อ่ะพอแค่นี้ดูทรงแน่ขึ้นยากนะ อ่ะวันนี้ก็ขอจบไปกับยอดนี้ละ 4,872 บาทนะเพื่อนนะไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าว่า ผมจะเล่นสูตรในแล้วก็ทุนเท่าไหร่กันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามและกด Subscribe ด้วยกันนะครับผม